กลับมาพบกันอีกครั้งกับเฮียหมายาฆ่าหญ้าตาไบกอนนะ หลังจากว่างการไลฟ์สดเราก็มาแอบปั่นกันเอง ในเกมที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ free game น่าจะเข้าแล้วจากลูกเขียวๆสามอันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวโลโก้เกมขึ้น ลูกลูกละร้อยห้าสิบบาท ได้ไอเฮียเนี่ยสามลูกเราจะได้ free game นะตัว scatter ของของเกมนี้นะ ก็มาเล่นกันในค่าย ufa กันบ้าง หลังจากเราเล่นสล็อตค่ายโจ๊กเกอร์กันมามากพอแล้ว อืม ตัวนี้ได้ห้า free spin แล้วก็จะได้ไอ้ตึกแถวตัวละหกร้อยสิบแปดบาท ถ้าไอ้ตึกแถวนี้มาจะได้หกร้อยสิบแปดบาทนะ เรามาดูกัน อ่าอ่ะตัวกลมๆนี้จะได้ตัวละร้อยห้าสิบบวกกับไอ้ตัวสีแดง ก็จะขึ้นไปเป็นตึกแถวอยู่ข้างบนนะ
Sixty-nine
ก็จะได้ free game เพิ่มด้วย เป็นอีกหนึ่งเกมที่ที่น่าเล่นนะอ่าตึกแถวมาแล้วหกร้อยสิบแปดบาทสามอัน เออ แตกไปดีครับ bet สามสิบบาทนะ ทุนที่เอาเข้ามาเล่นนะสามพันก็มาดูกันว่าวันนี้จะออกมาสักเท่าไหร่ ตึกแถวหนึ่งตัวหกร้อยสิบแปดบาท อย่างที่บอกทุกทุกตึกแถวนะไอ้ทุกไอ้ก้อนหินเฮียน่ะจะได้หกร้อยสิบแปดบาท ตอนนี้ สามพันสามร้อย เข้าไปแล้ว เรามาดูกันว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ อ่ะ อย่างที่บอกนะ เราจะได้ free game เพิ่มทุกครั้งที่มีไอ้ตัวหมุนๆเขียวๆหนึ่งตึกแถวสองร้อยยี่สิบแปดอ่า ตึกแถวสามอันมาข้างหลังนะ ได้เท่าไหร่เอ่ยเก้าร้อยสิบสองบาท น่าจะถึง สี่พัน ทะลุ สี่พัน แน่ๆเสือดาว มาอีกได้ไหม เออ กูอยากให้ลูกเขียวๆมาอีกได้ไหม ถ้าลูกเขียวๆมาอีกเราก็จะได้ free game อีกนะทุกคน
Sixty-nine Dash Station.
ได้อีกหนึ่งตึกนะ สองร้อยยี่สิบแปด จบไปที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม บาทในการ bet สามสิบ ก็ประมาณ สิบ กว่าเท่า ถือว่าโอเคนะ ถ้ามันแตกก็โอเคหมด ก็อย่าลืมถ้าใครอยากเล่นเกมสล็อตค่าย ufa ก็สามารถสมัครเข้ามาได้ที่ แอด ufa Kingdom ไลน์มา ปั้งนะ อันนี้อยู่ในค่ายสล็อตนะ ลากันไปเท่านี้น่าจะเดี๋ยวเราน่าจะเลิกแล้วแหละ จบมาที่กำไร สี่พัน กว่าเพียงพอแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกัน อย่าลืมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าใครอยากเล่นแนะนำค่าย ufa Kingdom นะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีสมัครเล่นกับเว็บไซต์ ufa Kingdom นะครับ
ใส่คำว่า at ufa kingdom ครับ มีต้องมี at นำหน้าด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็กดเพิ่มเพื่อนครับ ให้เรากดสมัครสมาชิกได้เลยครับ ให้เรากรอกข้อมูลไปนะครับ ก็สามารถเริ่มกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ โอเค สมัครเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเล่นได้เนี่ย เราจะต้องฝากเงินเข้าไปก่อนนะครับ โดยการฝากเงินนี่ก็ทำได้โดยไม่ยุ่งยากครับ แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ ก็จะขึ้นเลขที่บัญชีให้กับเรานะครับ เราก็กด copy ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าการฝากเงินของเรานี่จะต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่เราใส่ไว้ตอนแรกนะครับ ค่าต่ำอันนี้แค่สิบบาทเองครับ ก็กดโอนเลยนะครับ อ่ะ โอนเรียบร้อย อันนี้ผมโอนเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ระบบก็จะส่ง user ให้โดยอัตโนมัติเลยครับว่า user นี้รหัสผ่านนี้ คราวนี้ก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วครับ
ฝากถอนรวดเร็วทันใจต้องเว็บไซต์ ยูฟ่าคิงดอม ดอท เน็ต ครับ